สวัสดีค่ะ พบกับรายการหน้าที่พลเมือง พบกับสถานการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะใกล้หรือไกลตัวแค่ไหน ในฐานะพลเมืองไทยก็ต้องติดตามตรวจสอบและมีส่วนร่วม เพื่อให้ประชาธิปไตยไทยสมบูรณ์ขึ้นค่ะ สถานการณ์จะดีหรือร้าย คอการเมืองหลายๆคนเชื่อตรงกันค่ะว่า สัญญาณจะถูกส่งผ่านอากัปกริยาของผู้นำประเทศ สอดคล้องกับหลายๆเสียงที่วิเคราะห์กันถึงอารมณ์ที่สะบัดร้อนสะบัดหนาวของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะหลังถูกถามถึงกรณีปัญหาต่างๆ ล้วนแต่เป็นเรื่องเสียอารมณ์ไปค่ะ ไม่เพียงแค่ปัญหาเฉพาะหน้าของบ้านเมืองที่รุมเร้ารอให้รัฐบาลคลี่คลายเยียวยาแก้ปัญหาเท่านั้น แต่ยังมีปัญหาที่ก่อตัวขึ้นจากผลของการผลักดันเรื่องการปฏิรูปประเทศ รวมไปถึงปัญหาความเห็นต่างที่เกิดขึ้นจากการยกร่างรัฐธรรมนูญร่างแรก อย่างว่าค่ะ ช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างนี้ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคกันก่อนที่จะเดินไปให้ถึงเป้าหมาย โดยเฉพาะประเด็นปัญหาของร่างรัฐธรรมนูญ ว่ากันว่าเดือนเมษายนนี้ ประเด็นเนื้อหาในร่างจะถูกหยิบยกมาถกให้ร้อนแรงพอๆกับอากาศเดือนร้อนนี้ละค่ะ CIA เมืองไทยนาวากาศตรีประสงค์ สุ่นศิริ หรือในฐานะอดีตประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 ออกมาฟันธงค่ะว่าเดือนเมษายนนี้การเมืองจะร้อนยิ่งกว่าอากาศ เพราะความเห็นต่างเกิดขึ้นหลายประเด็น และไม่น่าจะไร้เหตุผลจนไม่อาจฟังได้ หากจะบอกว่าสถานการณ์บ้านเมือง และบริบทแวดล้อมเปลี่ยน เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย
แล้วประชาธิปไตยถ้าร่างกันเสร็จแล้วจริงๆเนี่ย ต้องมาดูว่า รัฐธรรมนูญปี 50 เนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหน ถ้ารัฐธรรมนูญปี 50 ไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนก็แก้ตรงนั้น ไม่ต้องมายกร่างทั้งหมด นี่ AR ก็ มาอ้างบอกว่า รัฐธรรมนูญปี 50 ยกเลิกไปแล้ว คือจะถอดถอนใครอะไรต่างๆมักจะอ้างอย่างนี้ ซึ่งมันไม่ถูก ถ้ายกเลิกไปแล้ว ทำไม สถาบันพระมหากษัตริย์ยังอยู่ ศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่ องค์กรตุลาการทั้งหมดยังอยู่ ทำไมไม่ถูกยกเลิกไปด้วย เพราะนั้นมันไม่ได้ยกเลิกทั้งหมด ไอ้ที่ยกเลิกก็ปัญหาที่ทำให้เกิด การเมือง ที่ทำให้คนช่องทางเข้ามาสู่อำนาจทางการเมือง มันไม่ดีไปแก้กันตรงจุดนั้น นะครับ
ความเห็นของ ท่าน อดีต ประธานกรรมาธิการยกร่างก็ต้องรับฟังไว้นะฮะ แต่ว่า ผมเชียร์ท่านเมื่อปี 50 มากนะ ฝากไปกราบเรียนท่านด้วย แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วนะฮะ เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนเนี่ย เหตุการณ์มันเปลี่ยนก็ต้อง ทำสิ่งซึ่งเหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองเวลานี้ จะไปยึดติดอยู่กับปี 40 ปี 50 ไม่ได้ ต้องดูความเหมาะสมของ สถานการณ์เวลานี้ เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าไปดูแล้วเนี่ย ไม่มีฉบับไหนในโลกหรอกครับที่มานั่งเขียนเรื่องการปฏิรูป ไม่มีฉบับไหนแล้วครับที่มานั่งเขียนเรื่องการปรองดอง เราถึงต้องเขียนเรื่องการปฏิรูปในภาค 4
แม้อดีตประธานหรือประธานยกร่างรัฐธรรมนูญคนปัจจุบันจะเห็นต่างต่อเนื้อหาของข้อบัญญัติในกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ก็เพราะว่า
แต่บุคคลทั้งสองกลับเห็นตรงกันค่ะว่า
ปัญหาปี 5
รัฐธรรมนูญฉบับถาวรควรเปิดให้ประชาชนออกเสียงประชามติอันเป็นบรรทัดฐานที่พึงปฏิบัติเพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนคนไทยและนี่ก็เป็นสัญญาณสำคัญที่ส่งตรงถึงคณะรักษาความสงบแห่งชาติคณะรัฐมนตรีและสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อตอบรับไว้ด้วย ประเมินจากภาพรวมแล้วเชื่อได้ค่ะว่าร่างรัฐธรรมนูญร่างแรกจะมีการแก้ไขปรับปรุงไม่น้อยโดยฝ่ายเสนอแก้ย้ำค่ะว่าจะเสนอด้วยเหตุและผลขณะที่ฝ่ายยกร่างก็บอกแล้วว่าจะรับฟังและพิจารณาโดยเหตุและผลเช่นกันท่าทีประนีประนอมของทั้งสองฝ่ายนี้อาจพอดับอารมณ์ร้อนลงได้บ้างค่ะสรุปว่า 79 ชั่วโมงใน 7 วัน 7 คืน หรือตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ถึง 26 เมษายนนี้ ติดตามการอภิปรายของสมาชิกสปช.กันอีกครั้งค่ะ แต่สำหรับเยาวชนกลุ่มนี้ค่ะ คุณญาณี ไหว้ครู ลงพื้นที่ไปอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อติดตามและนำมาเสนอแล้วค่ะ เยาวชนพลเมืองไทยทีมกล้าท้าเปลี่ยนกว่า100 คน ลงพื้นที่พร้อมครูยักษ์อาจารย์วิวัฒน์สัญญกำธรผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร และเป็นที่ปรึกษาของโครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหา จากป่าต้นน้ำป่าสัก พื้นที่กลายเป็นภูเขาหัวโล้น เพราะอะไรและจะแก้ปัญหากันอย่างไร ติดตามรายละเอียดในช่วงพลเมืองไทยค่ะ
เยาวชนนับร้อยคนที่เรียกตัวเองว่าทีมกล้า-ท้า-เปลี่ยน ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุการเกิดตะกอนดินของแม่น้ำในหมู่บ้านสักง่า ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และระหว่างทางเดินก็พบกับร่องลึกข้างทางที่สูงเกือบ 2 เมตร
ไม่รู้ผมเตี้ยหรือร่องมันลึกนะครับ ก็มิดหัวเลยนะครับ
น้องสูงเท่าไหร่คะ
167ครับ
โอ้
ก็
ไม่บอกแน่จริงขาตามมา
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราถ้าแน่จริงไปดูด้วยกันเลยครับเชิญครับ
ล่องลึกนี้ที่เกิดจากการกัดเซาะของน้ำในยามที่ฝนตกหนัก รวมถึงล่องทางน้ำบนภูเขาหัวโล้น นั่นเพราะไม่มีต้นไม้ใหญ่คอยทำหน้าที่ยึดเหนี่ยวหน้าดินไว้ โดยวิทยากรในโครงการ ลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสักบอกว่า ตะกอนดินจะไหลตามน้ำแล้วเกิดการทับถมกัน เป็นสันดอนกลางน้ำของแม่น้ำป่าสัก อันถือเป็นอุปสรรคและปัญหาหลักของน้ำที่จะไหลไปสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี
วันนี้คณะเขาตั้งคณะกรรมการ เตรียมเผชิญเหตุสำหรับกรุงเทพจมแล้วนะครับแต่ขณะนี้มันจะอุ้มน้ำได้ไหมครับท่านว่าเนี่ย นะภูเขาป่าเนี่ย มันอุ้มน้ำไม่ได้ไปไหนล่ะน้ำมันคิดถึงกรุงเทพเพราะพวกคุณยังทิ้งบ้านไปอยู่กรุงเทพกันเลย
แม่น้ำสองสีที่ไหลตัดกันนี้คือน้ำสีน้ำตาลแดง ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ถูกเรียกว่าต้นน้ำป่าสัก และเป็นน้ำที่มาจากทางทิศเหนือของหมู่บ้าน หรือมาจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ส่วนแม่น้ำอีกสายจะมีสีน้ำตาลผสมเขียว คือน้ำที่ไหลมาจากห้วยสักง่า ซึ่งเป็นสายน้ำที่มาจากป่าใกล้หมู่บ้าน และความแตกต่างของสีน้ำทั้งสองสายนี้ สีแดงถูกวิเคราะห์ว่าเป็นที่มาของสีดินตะกอนที่ถูกชะล้างมาจากพื้นที่ภูเขาทางตอนเหนือของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นภูเขาหัวโล้น และเป็นผลจากการทำการเกษตร หรือการปลูกข้าวโพด ส่วนน้ำที่มาจากห้วยสักง่าที่มีสีเน้นไปทางสีเขียวนั้น เป็นน้ำที่มาจากป่าบนภูเขา ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ สอดแทรกไว้ให้เห็นได้ตามสีของน้ำ ชาวบ้านในตำบลศิลาไม่ว่าจะเป็นบ้านสักง่าหรือบ้านหินโง่น โดยส่วนใหญ่หรือเกือบ 100% เต็ม ล้วนประกอบอาชีพเกษตรกรไร่ข้าวโพด แต่บางคนก็ปลูกมะขามนานาชนิดเป็นอาชีพเสริม โดยชาวบ้านจากหมู่บ้านสักง่ายอมรับว่า แม้จะเป็นหนี้สินจากการปลูกข้าวโพด แต่ก็ยังมีเงินหมุนเวียนได้ใช้จ่าย เพราะมีเพียงอาชีพนี้ที่จะทำมาหากินเลี้ยงชีพได้ อดีตนักธรณีวิทยาร่วมลงพื้นที่กับเยาวชน ทีมกล้าท้าเปลี่ยน ได้กล่าวถึงผลกระทบจากตะกอนดินที่ว่านี้ ว่าจะทำให้แม่น้ำตื้นเขิน และส่งผลให้น้ำไหลได้น้อยลงเรื่อยๆ และชี้ว่าแนวทางป้องกันไม่ให้ตะกอนไหลลงไปยังแม่น้ำ ควรจัดทำฝายชะลอการไหลของน้ำ รวมถึงการปลูกไม้ใหญ่ ผสมไปกับการทำไร่ข้าวโพด เพื่อสกัดกั้นตะกอนดินอีกชั้นหนึ่ง
ผลที่เห็นได้ชัดเจนก็คือทำให้ แม่น้ำเนี่ยตื้นเขินมากขึ้น เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่เราจะ เก็บไว้ได้เนี่ยมันจะลดลงมันจะไหลเป็นน้ำหน้าดินไหลลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรง ครับไม่จำเป็นต้อง เลิกทำไร่ข้าวโพดเพราะว่านั่นคือเป็นรายได้หลักของเขาแค่ให้เขาปลูกแซมเป็นแนวอาจจะทุก 50 เมตรในเริ่มต้นนะครับ แล้วจากนั้นก็คือถ้าเกิดไม้ยืนต้นเนี่ยถ้ามีไม้ผลหรือว่าไม้ที่สามารถจะตัดขายได้เราก็สามารถที่จะปลูกแซมได้เพิ่มมากขึ้น
ก็ประกอบอาชีพ ทำไร่ข้าวโพดเลยครับทำไร่ข้าวโพดมาประจำ
มีกี่ไร่อะคะ
โอ้ก็50 กว่าไร่เนี่ยนะครับก็นี่ยืมมาลงทุนที่ไทยเนี่ยซื้อปุ๋ยซื้อเหนียวมึงได้เหนียว10 โลนี่ เย็บ2,000คิดดูดิ
เยาวชนทีมกล้าท้าเปลี่ยนลงพื้นที่ในหมู่บ้านสักงา ตำบลศิลา อำเภอหล่มสักนะคะ เพื่อศึกษาปัญหาเรื่องน้ำในพื้นที่ โดยหลังจากนี้จะกลับไปวางแผนเพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำต่อไปค่ะ ทีมเยาวชนกล้าท้าเปลี่ยนร่วมกันสะท้อนความคิดเห็นต่อปัญหาในพื้นที่ หลังได้ลงสำรวจสภาพภูมิประเทศ และวิถีการทำเกษตรของชาวบ้านในตำบลศิลา อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์
ถามเขาก่อนว่าเขาเห็นปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราคิดถ้าถามเขาว่าถ้าเกิดมีหนองอ่ะมันจะช่วยเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วยทำไมไม่ลองก็ให้ลองเขาเปลี่ยนแล้วก็เหมือนให้ลองเขา คิดดูว่ามีหรือไม่มีเลย
คือนาขั้นบันไดมันก็เป็นเหมือน เรื่องน้ำด้วยก็คือเวลาที่แบบฝนสมมติฝนตกลงมา มันก็มีพื้นที่มีคันดินคันนา กักเก็บน้ำไว้ใช้เวลาน้ำแล้งแล้วเวลาน้ำแล้งมันก็มีคันดินเนี่ยแหละที่ช่วยชะลอไม่ให้น้ำมันไหลลงไปเพื่อแบบไปท่วมข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันดีกว่าภูเขาหัวโล้นตอนนี้ที่มันแบบ ไม่มีอะไรเบรก
และเหตุผลที่ต้องจัดโครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสัก ให้เยาวชนทีมกล้าท้าเปลี่ยนได้มาลงพื้นที่ นั่นเพราะว่าพื้นที่นี้มีความเสี่ยงต่อภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยเฉพาะเหตุน้ำท่วมและดินโคลนถล่มที่อาจเกิดความสูญเสียมากมายมหาศาล และอีกเหตุผลหนึ่งคือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ยากต่อการแก้ไขปัญหาต่างๆ การลงพื้นที่ครั้งนี้ครูยักษ์หรือนายวิวัฒน์สัญญกำธรจึงได้ให้ความรู้แก่ชาวบ้าน พร้อมๆกับการถ่ายทอดข้อมูลต่างๆ ให้เยาวชนทีมกล้าท้าเปลี่ยน ว่าการแก้ไขปัญหาการทำการเกษตรบนพื้นที่ภูเขา ต้องทำนาแบบขั้นบันได และการทำหนองน้ำขึ้น ซึ่งหลังจากนี้เยาวชนและชาวบ้านจะนำสิ่งที่ได้รู้ได้เห็นไปวางแผนแนวทางแก้ไขและฟื้นฟูพื้นที่ต่อไป
แล้วที่สำคัญคือพื้นที่ต้นน้ำป่าสักซึ่งพระเจ้าอยู่หัวเตือนมากว่าลุ่มน้ำป่าสักจัดการยากสุด แล้วเขื่อนที่สร้างไว้เนี่ยเขื่อนขนาดกลางเขื่อนขนาดใหญ่ที่สร้างไว้เนี่ยตะกอนจากเนี้ยมันจะลงไปทำให้เขื่อนตื้น เสร็จแล้วเก็บน้ำไม่ได้ เมื่อเขื่อนเก็บน้ำไม่ได้ข้างบนก็ไม่มีป่าอุ้มน้ำ หนองน้ำก็ไม่มีเขื่อนไม่มี น้ำมันทะลักถึงกรุงเทพ ที่จริงทำเพื่อคนกรุงเทพนะอันเนี้ย แต่แท้จริงประโยชน์ของชาวบ้านจะได้ทันทีเพราะเขาเก็บน้ำไม่ใช้เองไง พอเขาปรับมาเป็นนี้ก็จะเกิดป่าขึ้นเดี๋ยวตรงนี้จะค่อยเกิดกลับมาเป็นป่า ตรงนี้จะเป็นที่อุ้มน้ำ เขาจะมีข้าวกินเขาจะมีป่า เราก็ได้อากาศบริสุทธิ์ ได้ป้องกันน้ำท่วมได้อาหารบริสุทธิ์กินประโยชน์ทุกคนได้เลยแบ่งปันกัน
รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ เยาวชนพลเมืองไทย จากโครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสัก ด้วยหลักปฏิบัติแบบกล้าท้าเปลี่ยน หลังจากที่ได้เรียนรู้ข้อมูลจากการได้สัมผัสกับสภาพปัญหา ด้วยการลงพื้นที่จริง และได้ศึกษาข้อเท็จจริงในหลักวิชาการจากวิทยากร กำลังลงมือทำ ลงมือแก้ปัญหานับเป็นการบูรณาการความรู้ความเข้าใจในเชิงปฏิบัติอย่างจริงจัง ซึ่งไม่เพียงแค่ประโยชน์อันสูงค่าที่ผู้ไปเยือนได้รับ แต่ยังเกิดประโยชน์อันมีคุณค่าสำหรับทุกคนในพื้นที่อีกด้วย โครงการลงพื้นที่สำรวจสภาพปัญหาจากป่าต้นน้ำป่าสัก มีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อตัวบุคคล ชุมชน กระทั่งการเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้น และไม่เพียงเจ้าของกิจกรรมที่สนับสนุนโครงการดีๆ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้เป็นพลเมืองเท่านั้น แต่ยังคาดหวังให้พลเมืองที่ร่วมกิจกรรม คือพลเมืองไทย ที่จะก่อให้เกิดความรู้ให้เป็นรูปธรรมในทางปฏิบัติ อันพึงเป็นหน้าที่ของตัวเอง และสร้างประโยชน์แก่สาธารณะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชุมชน สังคม และประเทศในอนาคตต่อไป
รู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้ เห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น และลงมือทำในสิ่งที่อาจไม่เคยทำมาก่อนค่ะ เปิดประสบการณ์ใหม่ก้าวย่างใหม่ของเยาวชนพลเมืองไทยจริงๆค่ะ ปฏิบัติการกล้าท้าเปลี่ยน บูรณาการทั้งความรู้ ความเข้าใจ และงานในเชิงปฏิบัติ ก่อเกิดประโยชน์ให้ตัวเองและผู้อื่น คุณค่าที่มิอาจประเมินมูลค่าได้นี่แหละค่ะที่ควรแก่การยกย่องให้เป็นพลเมืองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยของไทยเราค่ะ เช่นเดียวกันค่ะยังมีเรื่องท้องถิ่นที่ต้องยกให้เป็นต้นแบบอีกเรื่องหนึ่งด้วยค่ะ เมล็ดข้าวต้นแบบของจังหวัดชัยนาทค่ะจากอาชีพดั้งเดิมของท้องถิ่นแล้วพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวต้นแบบ กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัยจังหวัดชัยนาทเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการตนเองเพราะผลจากการแก้ปัญหาด้วยอาชีพกันเองภายในชุมชนจนนำมาสู่การสร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเกษตรกรในชุมชนนี่แหละค่ะท้องถิ่นควรรู้ติดตามจากคุณภัทรา ชวนชมค่ะ
กว่าข้าวในนาผืนนี้จะออกรวงเป็นสีเหลืองทองพร้อมเก็บเกี่ยว เกษตรกรต้องมีวิธีการปลูกและดูแลรักษาเป็นอย่างดี ทั้งการป้องกันแมลงศัตรูพืช กำจัดวัชพืช แล้วใส่ปุ๋ย ลงแรงลงใจอย่างพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ข้าวอันเป็นผลผลิตชั้นดีจากนาผืนนี้ คือเมล็ดพันธุ์ของกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัย อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ด้วยความสามารถและความเชี่ยวชาญในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว จนเป็นที่ยอมรับในการรักษามาตรฐานและคุณภาพแล้ว เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ว่านี้ยังมีรางวัลการันตีมากมาย ทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวของกลุ่มได้รับการขนานนามว่า เป็นเมล็ดพันธุ์ดีระดับจังหวัด เมล็ดพันธุ์ข้าวของจังหวัดชัยนาท
มีคุณภาพนะครับ เพราะว่า ในชุมชนตำบลนางลือและตำบลท่าชัยอย่างที่กล่าวไปตั้งแต่แรกเริ่มจนปี 2022 และจนถึงปัจจุบันนี้ ในด้านฝีมือก็ต้องบอกว่าเป็นยอมรับกับเกษตรกรที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ไปนะครับ เป็นที่มีคุณภาพนะครับ ก็เป็นแหล่งเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพที่สู่ให้กับชาวนาทั่วทุกตำบลทั่วทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ การที่2และระบบการจัดทำแปลงนะครับ ที่ในกลุ่มผู้ผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัยที่ทำระบบการจัดทำแปลงและ ก็ระบบการบริหารงานได้สำเร็จนะครับ
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัย ได้รับการจดทะเบียนในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน ปัจจุบันมีสมาชิก 197 คนแล้ว โดยวิธีการสมัครนั้น เกษตรกรต้องเสียค่าสมัครแรกเข้า 150 บาท พร้อมซื้อหุ้นอย่างน้อย 10 หุ้น หุ้นละ 100 บาท จากนั้นเกษตรกรก็จะรับเมล็ดพันธุ์ข้าวของกลุ่ม ได้แก่พันธุ์กข31 พันธุ์กข41 พันธุ์กข49 พันธุ์กข57พันธุ์พิษณุโลก 2 พันธุ์ชัยนาท 1 และพันธุ์หอมปทุม ไปปลูกในที่นาของตัวเอง พร้อมข้อกำชับว่าต้องดูแลรักษาประคับประคองผลผลิตให้ได้ตามมาตรฐานของกลุ่ม ที่จะต้องไม่มีแมลงศัตรูพืช และไม่มีหญ้าขึ้นรกในที่นา จากนั้นเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็นำข้าวเปลือกมาขายให้ทางกลุ่ม ในราคารับซื้อ 8,000 ถึง 9,000 บาทต่อตัน ก่อนเข้าสู่กระบวนการอบไล่ความชื้นภายในโรงสีของกลุ่ม ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าตลาด ทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาพ่อค้าคนกลาง ทำให้เกษตรกรขายข้าวได้ในราคาดี อีกทั้งยังมีเงินปันผลร้อยละ 12 บาทต่อปี ซึ่งเป็นการตอบแทนสมาชิก โดยคิดจากผลประกอบการตามลำดับอัตราก้าวหน้า กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัยแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นโรงสีของชุมชน และก็เป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สำคัญของจังหวัดชัยนาทแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยค่ะ ที่เปิดให้เกษตรกรนอกพื้นที่ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วยค่ะ ด้วยวิธีการบริหารจัดการที่ครบวงจรและการมีเมล็ดข้าวที่มีคุณภาพ ทางกลุ่มจึงเป็นตัวอย่างในการเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้เกษตรกร ทั้งในและนอกพื้นที่ได้เข้ามาศึกษาวิธีการเพิ่มผลผลิตและรักษาคุณภาพข้าว เพราะผลที่ได้นั้นจะช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร และไม่เพียงแค่นั้น ที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับสถาบันการศึกษา ทั้งในจังหวัดชัยนาทและจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วย ผลจากการจัดตั้งกลุ่มนี้ในทางตรง จะช่วยทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการขายข้าวเปลือกได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ราคาก็สูงกว่าตลาดทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินหรือคุณภาพชีวิต
ที่นี่ดีกว่า ราคาดีกว่า ดีกว่าเยอะเลยเลี้ยงตัวได้ดี ที่ผ่านๆมาดีขึ้นเยอะ
ก็เป็นสมาชิกตั้งแต่เริ่มแรกอะค่ะ เป็นสมาชิกก็ผลที่ดีก็คือราคาจะดีกว่าตามท้องตลาดของโรงสีค่ะ ประโยชน์ดีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ที่ทำที่กลุ่มนี้นะคะ จะมี คุณภาพส่วนใหญ่จะทำเป็นนาดำของรถอะค่ะ จะเก็บ พันธุ์ดีดพันธุ์ปนง่าย ค่ะ ก็คุณภาพก็จะดีกว่าทำท้องตลาดเยอะค่ะ ราคาที่เอามาขายนะคะ อย่างตามท้องตลาด 5-6 พันก็จะได้ประมาณ 8-9 พันนะคะ จะสูงกว่า รายได้จากทำ เมล็ดพันธุ์นะคะ ก็จะดีกว่าค่ะ ก็จะพอเหลือบ้าง จากที่ก็เกิดทำขายโรงสียังหากำไรจะน้อย ลงทุนก็เท่าๆกันนะคะ ไม่มากกว่ากันเท่าไหร่ ก็จะถ้าทำของกลุ่มก็จะเหลือ หลายอยู่ค่ะ
ได้ราคาสูงกว่าในท้องตลาดและสูงกว่าโรงสีนะครับและประการที่2สิ้นปีนั้นอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับว่าจะได้เงินปันผลและอีกส่วนที่2เกษตรกรที่ทำแปลงกับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจะได้อีกส่วนหนึ่งอันที่2นั้นก็ ผลที่ทำให้ส่งให้กับกลุ่มผมให้ตันละ20 บาทนะครับอย่างเช่นตันละ20 บาทถ้าคนทำถึง10 ตันนะครับก็ได้อีกส่วนตรงนี้ไปนะครับพอสิ้นปีก็ปันผลให้และคืนกำไรให้กับเกษตรกรที่ทำแปลงนะครับฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่ในตำบลนางลือและตำบลท่าชัยก็มีความสุข
จากจุดเริ่มต้นที่เริ่มจากอาชีพทำนาอันเป็นอาชีพของท้องถิ่น จนนำไปสู่การต่อยอดพัฒนา เป็นการบริหารจัดการร่วมกัน และก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้น ท้ายที่สุดก็เป็นที่มาของต้นแบบเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานของจังหวัดชัยนาท ทำให้กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตำบลนางลือและตำบลท่าชัย จังหวัดชัยนาท ได้ชื่อว่าเป็นตัวอย่าง เป็นต้นแบบ และเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเกษตรกรในหลาย ๆ พื้นที่ ต่อกรณีการแก้ปัญหาราคาข้าวที่ผันผวน ตามกลไกตลาด ทำให้ชาวนาผู้เป็นกระดูกสันหลังของชาติ มีรายได้ที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปด้วย นี่จึงเป็นตัวอย่างของการร่วมกันจัดการปัญหาในชุมชน อันได้ชื่อว่าเป็นท้องถิ่นแม่แบบไปอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ
หน้าที่พลเมืองนั้นคือสิ่งสำคัญที่ต้องเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ในหน้าที่ของตัวเองและพึงปฏิบัติโดยไม่ให้กระทบต่อผู้อื่นค่ะ กลับมาชมรายการหน้าที่พลเมืองกันในสัปดาห์หน้าในช่วงเวลาใหม่ค่ะ เวลา 22:30 น.ถึง 23:30 น.ของทุกวันจันทร์ค่ะ แต่เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมที่มีข้อชี้แนะ หรือจะติชมรายการส่งข้อมูลกลับมาได้ตามที่อยู่ที่แสดงอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะปิดท้ายรายการกับบรรยากาศชื่นมื่นที่คนหัวหินให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีและส่งกำลังใจกันให้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันเสาวลักษณ์ วัฒนศิลป์และทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ